เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังนะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง เรื่องของเรื่องคือ นี่ใช่ไหมต้องตามอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมล่ะที่พูดไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่จะบอกว่าแกจะพูดจาอย่างนี้ไม่ใช่ภาพที่ประทับใจที่สุดเลยนะคือ แกเคยเห็นนี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังพอดีว่า ปีที่แล้วบังคับ วาระอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมอะไร หมายถึงว่าวาระอะไรพวกเนี้ยก็คือ ไม่รู้อ่ะมัน เหมือนการกระทำช่วงใดช่วงหนึ่งอ่ะ อยู่ได้ในระยะเวลา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในระยะเวลาที่เราไม่รู้สึกตัว บังคับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าใจตัวเองได้เพราะว่าติดอยู่ว่า ต้องคิดอยู่เสมอเพราะใช้สมองในการดำรงชีวิต แบบเราไปนั่งที่โรงพยาบาลทหารเรือใช่ป่ะตอนที่เราปวดท้องนะเรานั่งดูเฮ้ยดีอ่ะทำไมรู้ป่ะพนักงานเลยนะเงินเดือนแบบ บุคลิกการแต่งกายคือบ่งบอกถึงว่ายังไงก็เรียนดีอ่ะเพราะว่าแบบแต่งตัวดูดีเสื้อผ้าดูดีทั้งชุดเลยนะนั่งรอหาคุณหมอแหละที่โรงพยาบาลทหารเรือเราเลยรู้สึกเฮ้ยมันใช่อ่ะทำไมถึงใช่อ่ะคนพวกนี้มีสองประเภทถ้าไม่30 บาทก็จ่ายตังเองนะฉันก็เหมือนกับว่าไอ้ที่30 บาทเนี่ยถ้ามันยุ่งยากต้องทำนู่นทำนี่ทำเรื่องเรามีปัญญาจ่ายเราก็จ่ายไปไงเหมือนเราสนับสนุนโรงพยาบาลรัฐบาลเราต้องการรักษาในที่ดีแต่ราคาไม่แพงมาก แบบเนี้ย แต่ถ้ายอมจนใช่ไหมยอมจนจะทำ30 บาทก็ไม่เป็นไรไงไม่ใช่ยอมจนหรอกไม่แล้วพอดีไอเห็นอีนักข่าวคนนึง พอดีไปดูใน Instagram ช่วงที่ใช้ iPhone อยู่นะคะ 5S ของกลางว่าของกลางเหี้ยอะไร <laughs> แล้วแบบว่า แม่นะรักษาโรงพยาบาลรัฐบาลธรรมดานะแต่ ลูกสาวเข้าเอกชน ฉันก็ด่าได้นะเพราะฉันก็เคยทำมาก่อนตอนช่วงที่ฉันแบบ ไม่ปกติดีอ่ะ เข้าใจปะ มีผมอยู่ ไปฆ่ามันไปฆ่ามันทิ้งไปฆ่ามันทิ้ง คนจะเป็นใหญ่เป็นโตใช่ปะ ไม่รู้ดิ แต่ตัวเราอะเรากล้าที่จะตัดสินใจไง เข้าใจปะล่ะ เข้าใจปะล่ะ <laughs> อะไรของมึง ผมฉันยาวแล้วนะเว้ย